เกิดเรื่องแล้วนะครับเวียดนามเนี่ยเริ่มหันหัวเรือเข้าสู่สหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยคืออดีตคู่อริเก่าเลยทีเดียวนะครับทำให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยถึงออกโรงสะกิดแรงๆว่า อย่าลืมรากเหง้าของสองเรา อย่าลืมมิตรภาพของพวกเรา เกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์นี้จะขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้นไหมเวียดนามต้องการทั้งจีนต้องการทั้งสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวกินไปเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เลยเช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของรักสามเศร้านะครับระหว่างเวียดนามสหรัฐอเมริกาและก็ทางจีนนั่นเองครับถ้าหากใครได้ติดตามเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็จะรู้ว่าเวียดนามเนี่ยกำลังเติบโตอย่างหนักหน่วงเลยนะครับแล้วก็มีการค้าขายมี เอฟ ที เอ ไปในหลาย ๆ ที่เพื่อโลกโดยเฉพาะทางสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ค้าขายในอเมริกาเนี่ยดีอย่างหนักหน่วงครับมากไปกว่านั้นนะครับเวียดนามยังมีตัวรถยนต์ของตัวเองนะครับก็คือตัววินฟาสนั่นเองฮะที่มีการจ้องจะขายในอเมริกาอย่างหนักหน่วงนะครับอีกทั้งเนี่ยมีการลงทุนในอเมริกาเนี่ยหลากหลายล้านเหรียญด้วยนะรวมถึงคุณโจไบเดนครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกายังกล่าวเอ่ยคำชื่นชมสุดยอดแบรนด์จากเวียดนามอีกด้วยฮะและก่อนหน้านี้นะครับคุณโจไบเดนเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมเยียนที่ทางฮานอยอีกด้วยก็เรียกว่ามีการเพิ่มปรับความสัมพันธ์ให้แบบว่ายิ่งแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นกับทางเวียดนามครับมีการพูดคุยกันถึงการเป็น partnership นะครับเช่นพวก semiconductor ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคุณโจไบเดนเนี่ยมีความตั้งใจในการจัดระเบียบ supply chain ในฝั่งของชิป semiconductor แบบใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งจีนนั่นเองมีหลายแก๊งเข้าร่วมนะครับเช่นทางญี่ปุ่นนะทางฮอลแลนด์และถ้าพูดถึง Southeast Asia เนี่ยก็ต้องนึกถึงทางเวียดนามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวียดนามเป็นประเทศที่ค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการลงทุนจากต่างชาติหรือว่า เอฟ ดี ไอ เนี่ย Foreign Direct Investment เนี่ยนะครับเข้ามาอย่างเยอะเลยนะเงินทุนจากชาติตะวันตกเองอเมริกาเองก็ไม่น้อยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นลูกค้าส่งออกเวียดนามอีกด้วยเพราะเวียดนามเนี่ยส่งออกเป็นสำคัญของประเทศเลยเรียกว่าพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะฮะดังนั้นเนี่ยพอมีพี่ใหญ่อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเข้ามาอุ้มชูมาชื่นชมมาแสดงความเป็นมิตรนะครับแถมเอาเงินมาลงทุนด้วยมีใครล่ะที่จะไม่ชอบถูกไหมฮะความสัมพันธ์ก็เลยเริ่มค่อนข้างกระชับใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับพอเราฟังดูประเด็นแบบนี้เนี่ยก็ยินดีกับทางเวียดนามด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็มียักษ์ใหญ่เข้ามาอุ้มชูมาอุดหนุนถูกไหมฮะแต่ว่าเรื่องราวในอดีตของเวียดนามเนี่ยนะครับค่อนข้างจะขัดแย้งกับตอนนี้สักทีเดียว จะได้พูดถึงที่ตั้งของประเทศกันก่อนนะครับ เวียดนามเนี่ยอยู่ติดกับทางจีนนะและมีระบบการปกครองที่คล้ายๆกับทางจีนนะครับคือเป็นคอมมิวนิสต์นั่นเอง ในอดีตมีการพึ่งพิงพึ่งพากันอย่างเยอะแยะมากมายอิทธิพลเข้ามาฝั่งเวียดนามมากมายนะครับจนถึงว่าเวียดนามยังนำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากทางจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะอีกด้วยนะครับมีคำกล่าวที่ว่าเวียดนามเนี่ยเป็นเสมือนโรงงานที่สองจากทางจีนเลยก็คือทางเศรษฐีจีนนะครับโรงงานจีนย้ายมาที่เวียดนามเพื่อจะส่งออกไปยังอเมริกาเพื่อจะหนีสงครามทางการค้านั่นเองครับระบบการเมืองการเมืองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับก็เรียกว่าสีปึกคุยกันรู้เรื่องฮะ นอกจากจีนจะเป็นมิตรรักมิตรเก่าแล้วนะครับอเมริกายังเป็นศัตรูเก่าอีกด้วยนะจากตัวเลขนะครับการค้าระหว่างเวียดนามกับทางอเมริกาเนี่ยเติบโตขึ้นสูงถึงสองร้อยเท่าเลยทีเดียวอีกทั้งนะครับมีชาวอเมริกาจำนวนมากเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวที่เวียดนามด้วยนะก็เรียกว่าเป็นการเติมพลังเติมเงินกับเศรษฐกิจของเวียดนามเป็นสำคัญเลยครับอีกทั้งผู้ในฝั่งของการศึกษาเวียดนามเนี่ยมีการรู้หนังสือค่อนข้างสูงอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความร่วมมือกันด้านการศึกษาจากอเมริกาเข้ามาเปิดมหาลัยที่นี่ด้วยนะครับและอีกอย่างนึงในฝั่งของการลงทุนของบริษัทสหรัฐในเวียดนามเนี่ยก็มีหลายแบรนด์อีกด้วยเช่น Apple นะครับทั้ง Boeing Lockheed Martin นะครับ Meta แล้วก็ SpaceX อีกทั้งอเมริกาเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการช่วยเวียดนามนะครับหลังจากภัยคุกคามจากทางจีนในทะเลจีนใต้ที่จีนเนี่ยก็มีการเคลมสิทธิ์ในด้านน้ำทะเลจีนใต้ค่อนข้างเยอะนะฮะและนี่คือปัจจัยทำให้เวียดนามกับทางอเมริกาเนี่ยยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อขานหน้าของจีนในภูมิภาคนี้นั่นเองครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เวียดนามกับอเมริกาใกล้ชิดกันมากขึ้นแบบนี้นี่นะครับทำให้เริ่มมีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้อง balance อำนาจความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับทางอเมริกาแล้วล่ะไม่งั้นอันนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลเป็นด้านแตกหักหรือเลือกข้างชัดเจนมากไปก็เป็นไปได้นะครับและดูเหมือนนะครับความกังวลตรงนี้เนี่ยจะเริ่มชัดเจนและเป็นจริงมากขึ้นในฝั่งของทางจีนครับล่าสุดนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่นะฮะออกโรงเตือนเวียดนามเลยนะครับว่าอย่าลืมรากเหง้าและก็มิตรภาพของสองเราโดยเป็นคำกล่าวนะครับกับเจ้าหน้าที่อันดับสูงสุดอันดับสองของเวียดนามเลยนะครับบอกว่าทั้งสองประเทศเนี่ยต้องไม่ลืมความตั้งใจเดิมแล้วก็มิตรภาพของสองเรานั่นเองก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นประเทศเกิดใหม่ที่ค่อนข้างโดดเด่นในแถบนี้เลยนะครับและมหาอำนาจทั้งสองฝั่งเช่นอเมริกากับจีนเนี่ยก็จะมีบทบาทในฝั่งนี้ด้วยแต่ต้องบอกนะครับว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยเหมือนก็ครองรักกันมาอย่างยาวนานนะครับมีความสัมพันธ์ตั้งแต่ในการสถาปนาการทูตในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นู่นเลยนะครับหรือเรียกว่าย้อนไปวันเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้วฮะย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับมีสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งครับก็เป็นการรบพุ่งกับสองฝั่งหลักๆก็คือทางฝรั่งเศสนะครับและก็ทางเวียดนามนั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นความพยายามที่จะควบคุมเวียดนามของทางฝรั่งเศสนั่นเองครับสุดท้ายเนี่ยลงเอยนะครับด้วยฝรั่งเศสเป็นความพ่ายแพ้ไปในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ และในตอนนั้นเนี่ยนะครับฝรั่งเศสเนี่ยถูก support โดยสหรัฐอเมริกานะครับและเวียดนามเนี่ยถูก support โดยโซเวียตและก็จีนครับอีกทั้งในช่วงสงครามเวียดนามเนี่ยจีนเองก็มาช่วยเวียดนามในการรบอีกด้วยนะครับจากทางฝรั่งเศสที่เป็นอดีตผู้ปกครองนะครับรวมถึงทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าเมื่อเราเผชิญหน้าสถานการณ์ของประเทศที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากแบบนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปแบบนี้ทั้งสองประเทศจะต้องไม่ลืมนะครับมิตรภาพและความตั้งใจดั้งเดิมของพวกเราครับอีกทั้งยังกล่าวด้วยนะครับว่าจีนกับเวียดนามควรใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันจากความใกล้ชิดด้านภูมิศาสตร์ครับแล้วก็มีอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างส่งเสริมกันนะครับเกี่ยวกับพวกเซมิคอนดักเตอร์พวกชิปซึ่งสองฝ่ายเนี่ยก็ควรจะมาปรึกษาร่วมกันดีกว่านะครับนอกจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับจีนในอดีตรวมถึงอเมริกาแล้วนะครับเวียดนามมีความสัมพันธ์อันดีกับทางรัสเซียอีกด้วยนะกล่าวคือประธานาธิบดีปูตินเนี่ยก็บอกแล้วว่าเวียดนามเนี่ยคือมิตรแท้ในภูมิภาคนี้เลยทีเดียวนะครับซึ่งดูความสัมพันธ์ของทางจีนกับเวียดนามเนี่ยครับก็มีเรื่องของตัว บี อาร์ ไอ ครับ Belt Initiative นะที่มีการวางโครงข่ายเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมาเชื่อมที่เวียดนามกับทางจีนด้วยเวียดนามเองเนี่ยก็มีความต้องการในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นประเทศที่ค่าแรงต่ำเนี่ยแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ยังไม่ได้ทัดเทียมกับอย่างไทยเราซึ่งจีนเนี่ยก็มีจุดแข็งตรงนี้นะครับคือเหมือนได้พัฒนาร่วมกันครับก็เรียกว่าลงตัวนะครับเวียดนามก็ต้องการโครงสร้างนั้นและจีนเองก็มีรถไฟ ชั้นนำของโลก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ายังไงจีนกับเวียดนามเนี่ยก็ต้องเชื่อมโยงกันในระยะยาวอยู่แล้วด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับทั้งค้าขายกันทั้งเรื่องของการให้เงินทุนซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอเมริกาจะเข้ามานะครับมีบทบาทในการส่งออกหรือความร่วมมือกันก็ตามแต่เหมือนแบบโครงกระดูกสันหลังเนี่ยมันเชื่อมกันไปแล้วฮะอีกทั้งนะครับจีนเองก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่ของเวียดนามเช่นเดียวกันนะครับดูจากเม็ดเงินการลงทุนที่เข้ามาในเวียดนามเนี่ยก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและก้าวกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆด้วยจึงเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่าเวียดนามเนี่ยจะทำการเฉดหัวจีนออกและเข้าข้างฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับแต่สิ่งที่เขาทำคือการ balance อำนาจของสองฝั่งนั่นเองดังนั้นหากมองมุมมองของเวียดนามแล้วนะครับก็คืออย่างที่บอกครับมันต้อง balance อำนาจของทั้งสองฝั่งทั้งจีนกับฝั่งสหรัฐเองก็ตามนะครับเพราะเขารู้ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เนื้อหอมในภูมิภาคนี้นะครับทั้งเรื่องของประเทศมีความเติบโตอย่างรวดเร็วนะรวมถึงประชากรก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดอีกด้วยแล้วก็เป็นคนวัยทำงานนะครับและด้านภูมิศาสตร์เนี่ยก็ค่อนข้างติดกับจีนนะฮะรวมถึงเนี่ยส่งออกไปอเมริกาค่อนข้างเยอะโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับการที่ประเทศที่ติดกับจีนเนี่ยจีนค่อนข้างมีบทบาทมีอิทธิพลในประเทศพวกนั้นค่อนข้างเยอะมากๆถ้าเราดูจากแผนที่จะเห็นภาพว่าที่ติดกับจีนมีเมียนมานะครับอันนี้เนี่ยจีนก็ค่อนข้างครอบงำเยอะหรือปากีสถานตรงนี้ครับอัฟกานิสถานนะครับและด้านล่างเนี่ยก็คือทางสปปลาวแล้วก็ทางเวียดนามนั่นเองนะซึ่งสปปลาวเนี่ยก็กู้เงินจากทางจีนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีเรื่องของทางรถไฟเนี่ยที่เชื่อมกับจีนอีกด้วยแล้วก็มาทางเวียดนามครับหรือแม้กระทั่งขับมาข้างขวานั่นคือทางไต้หวันนะครับรวมถึงทางฮ่องกงด้วยแล้วก็ตรงนี้คือเกาหลีเหนือนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าขายนะแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับถ้าประเทศที่ใกล้เคียงกับตัวเองเนี่ยนะกับเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนฝั่งไปฝั่งอเมริกาเนี่ยมันจะสร้างแรงตึงเครียดในโซนนี้ค่อนข้างเยอะเช่นเกิดขึ้นในฝั่งของไต้หวันนะครับซึ่งเวียดนามเนี่ยก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไงจีนเนี่ยไม่ยอมปล่อยตัวเองออกไปให้ใครอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปฝั่งจีนเต็มสุดลิ่มทิ่มประตูเลยก็ตามเนี่ยก็แหมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าปัญหาที่หลองแห่งนั้นก็มีเช่นเดียวกันอย่างเช่นตรงการเคลมพื้นที่ตรงทะเลจีนใต้นั่นเองครับเอาจริงๆการเคลมพื้นที่แบบนี้เนี่ยมันก็ค้านสายตาจากทั่วโลกจริงๆนะซึ่งจีนเองก็รู้นะครับแต่ว่ามันมันก็เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยเพราะทุกครั้งในที่จีนแพ้สงครามนะครับก็คือแพ้ตรงหน้าน้ำตรงนี้แหละเป็นจุดอ่อนสำคัญครับเพราะมีทางออกทางทะเลแค่ฝั่งเดียวนั่นเองถ้าโดนปิดล้อมตรงนี้ก็คือจบเลยฮะดังนั้นจีนก็ยอมนะครับที่จะค้านสายตาโดนคนประณามนานานะครับเพื่อจะยึดพื้นที่ตรงนี้ให้ได้เพราะว่าความมั่นคงมันก็สำคัญมากเช่นเดียวกันและขณะเดียวกันนะครับทางอเมริกาเนี่ยก็พยายามจะจีบให้เวียดนามเนี่ยออกห่างจากจีนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฝักใฝ่ฝั่งอเมริกามากยิ่งขึ้นถ้าเวียดนามเข้าฝั่งอเมริกาแล้วเนี่ยโอ้โหเกิดภัยคุกคามอย่างหนักในฝั่งของจีนแน่นอนครับก็เรียกว่ามีการเสนอ option พิเศษเยอะแยะมากมายนะครับนอกจากการลงทุนแล้วเนี่ยอเมริกาเองก็เปิดพื้นที่ให้ทางวินฟ้าในเวียดนามเนี่ยครับเข้าไปตั้งโรงงานที่อเมริกาอีกด้วยนะก็เป็นเงินหลายพันล้านเลยนะครับก็ต้องดูต่อไปว่ามหาอำนาจจะมาแย่งสาวสวยในแถบแถบนี้เนี่ยลงสาวสวยเนี่ยจะเลือกใครหรือว่าไม่เลือกใครเลยนะครับเพื่อจะ balance เอาข้อดีของทั้งสองฝ่ายเอาของมาจีบตัวเองเนี่ยนะครับได้ทั้งหมดเลยฮะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะการเลือกฝ่ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับอย่างเช่นที่เกิดขึ้นในทางเมียนมาเองก็ตามครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครตามที่ฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะผมมีห้องเรียนวงในครับกดจอยมาที่ข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับนักลงทุนเนี่ยต้องห้ามพลาดนะช่วงนี้เป็นช่วงของเรียนต่อในการลงทุนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนและสุดท้ายที่นั้นกว่ากูด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.